สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่อง Financial Variety นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดติดตามหรือกด Subscribe นะฮะ รูปกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ฮะ Pepper จะมาพูดถึงสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับผม ที่เป็นถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการสินเชื่อได้เลยนะครับ เขามีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไม่นานมานี้นะครับผม โดยที่จุดเด่นเขานะครับก็คือสินเชื่อตัวนี้เนี่ยวงเงินกู้สูงสุดนะครับถึง สามแสน บาทต่อรายเชียวนะครับผม อีกทั้งยังเป็นดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนะครับ แล้วดอกเบี้ยเขาก็ต่ำนะครับ ถือเป็นดอกเบี้ยต่ำนะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นครับผม อีกทั้งนะฮะ ถ้าเราเข้าเงื่อนไขเขานะ ไม่ต้องใช้เอกสารในการสมัครนะครับผม ไม่ต้องใช้บุคคลหรือว่าทรัพย์สินอะไรค้ำประกันนะครับผม สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ที่เราเข้าเกณฑ์เงื่อนไขเขาหรือไม่แค่นี้เองครับ มาติดตามชมรายละเอียดที่มาและวิธีการสมัครเขาแบบง่ายๆกันครับผม ที่มานะครับเริ่มจากที่ว่าไปรษณีย์ไทยนะฮะเขาจับมือกับ เอส เอ็ม อี ดี Bank นะครับผมเปิดตัวสินเชื่อ ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยนะครับผมตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่เป็นแฟนๆช่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมครับผมกู้ง่ายรับเงินทันใจนะครับช่วยเสริมสภาพคล่องนะครับธุรกิจของท่านนะครับผมด้วยเงื่อนไขสุดว้าวเลยนะครับเขาบอกว่าที่ไม่ต้องใช้เอกสารนะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันครับผม โดยที่ทางไปรษณีย์ไทยเขากล่าวว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขานับเป็นหน่วยงานขนส่งของชาตินะครับที่ให้บริการที่หลากหลายแก่ลูกค้าหลายๆกลุ่มนะครับเห็นไหมนอกจากขนส่งเขาเริ่มตีตลาดสินเชื่อแล้วเนี่ยโดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับที่ให้บริการขนส่งนะครับเป็นหลักและมีการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชัน Wallet at Post นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยใช้บริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมคนหนึงแหละที่ก็ใช้บริการเก็บเงินปลายทางครับเพราะมันแบบถ้าจ่ายเงินไปก่อนมันรู้สึกเสียวๆยังไงไม่รู้ใช่ไหมครับซึ่ง ซี โอ ดี นี้เนี่ยเขาก็จะย่อมาจาก Cash on Delivery นะครับผมก็คือบริการเก็บเงินปลายทางนี่แหละครับผมและกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการเงินหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนในการทำธุรกิจนะครับผมแต่การยื่นกู้ขอสินเชื่อนะครับในปัจจุบันทำได้ยากใช่ไหมครับผมเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีหลักฐานการแสดงสถานะทางการเงินและหลายๆท่านอาจจะมีไม่ครบถ้วนหรือว่ายังขาดโน่นนี่นั่นทำให้แบบไม่เข้าเงื่อนไขของพวกแบงก์ต่างๆเข้าไปใช่ไหมครับของเงื่อนไขในการอนุมัติสินเชื่อเขานะครับผมดังนั้นนะครับไปรษณีย์ไทยเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำธุรกิจนะครับของผู้ประกอบการรายย่อยนะครับไปรษณีย์ไทยเขาจึงได้ร่วมกับธนาคารนะครับและสถาบันการเงินอีกหลายๆแห่งนะครับผม เอ่อเป็นช่องทางนะครับให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีความน่าเชื่อถือนะครับและเป็นแหล่งเงินทุนที่สามารถตรวจสอบได้นะครับผมรวมถึงมีขั้นตอนในการยื่นขอสินเชื่อที่สะดวกรวดเร็วไม่ซับซ้อนนะครับผมเขาจึงได้จับมือกับ เอส เอ็ม อี D Bank นะครับผมในการให้บริการสินเชื่อตัวนี้ครับสินเชื่อ ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยนะครับโดยเฉพาะกับกลุ่มนะฮะก็ที่เขาต้องการกลุ่มเป้าหมายใหม่ กลุ่มนี้แหละฮะกลุ่มที่เป็น ที่มียอดใช้บริการ ซี โอ ดี ต่อเนื่องนะครับซึ่งเขาจะนำข้อมูลเหล่านี้นั่นแหละมาเป็นเกณฑ์วิเคราะห์ในการพิจารณาให้สินเชื่อนะครับผมถือเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับขั้นสุดให้แก่ผู้ใช้บริการ ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยเขาครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้อาจจะลองใช้ดูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆนะฮะจะพูดถึงวิธีการสมัครแล้วครับง่ายๆเลยครับผม ส่วนถัดมา เอส เอ็ม อี D Bank เขาคือใครเขาคือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับผมเขาบอกว่าการค้าขายผ่านออนไลน์เนี่ยด้วยวิธีการชำระเงินปลายทางนะครับหรือว่า ซี โอ ดี เนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับในปัจจุบันเพราะช่วยให้ลูกค้าเพิ่มความเชื่อมั่นนะครับนะและก็ตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับอีกทั้งยังสร้างโอกาสนะครับให้กับผู้ค้าขยายกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ไม่ชอบหรือไม่สะดวกในการจ่ายเงินออนไลน์นะครับผมดังนั้นนะฮะ เอส เอ็ม อี D Bank เขาก็เลยร่วมกับไปรษณีย์ไทยนะครับเปิดตัวสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการค้าขายผ่าน Cash on Delivery หรือว่า ซี โอ ดี นะครับไปรษณีย์ไทยหรือที่เรียกสั้นๆว่าสินเชื่อ ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยนี่เองครับผมวงเงินสามร้อยล้านบาทนะครับเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับเนี่ยออนไลน์ก็ได้มันก็ยิ่งดีเลยนะครับผมที่มีร้านค้าออนไลน์นะครับรับเงินทุนไปเสริมสภาพคล่องหรือบริหารจัดการนะฮะผ่านระบบ ซี โอ ดี ได้อย่างเหมาะสมนะครับจะได้ช่วยเพิ่มยอดขายนะครับสร้างรายได้ให้เติบโตได้ด้วยนะฮะเป็นการหมุนเวียนสภาพคล่องเพิ่มเติมด้วยครับผมโดยที่จุดเด่นเขาเขาบอกว่าเขามีการเปิดกว้างนะครับได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับผมเห็นไหมบุคคลธรรมดาก็ได้ด้วยครับผมวงเงินกู้สูงสุดนะครับ สามแสน บาทต่อรายนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้อันนี้เนี่ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะฮะต่ำมากครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นครับที่สำคัญนะครับเขาบอกว่ากู้ง่ายด้วยครับผมรับเงินรวดเร็วเพียงสมัครนะครับวิธีสมัครแล้วนะฮะเขาบอกว่าวิธีสมัครง่ายๆเลยนะครับสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Wallet at Post นะครับอ่าฉะนั้นอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องไปโหลดนะฮะแอปพลิเคชัน Wallet at Post มาลงเครื่องเราก่อนนะครับอันนี้ถูกกฎหมายแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเป็นของไปรษณีย์ไทยเขาครับผมและก็เงื่อนไขถัดมานะครับมียอดขายผ่าน ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยนะครับเฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น บาทขึ้นไปเท่านั้นเองครับผมยิ่งมากยิ่งดีนะฮะทำให้เกณฑ์พิจารณาเรานะฮะวงเงินก็จะได้สูงขึ้นนะครับผมโดยไม่ต้องใช้เอกสารนะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันครับผมโดยที่รอบนี้นะฮะเขาจะเปิดรับคำขอสินเชื่อตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองห้าหกหก ก็คือปีนี้นี่เองนะครับผมก็รีบกันหน่อยนะฮะหรือจนกว่าว่าวงเงินเขาจะเต็มนะครับ ซึ่งช่วงนี้เขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อ สามร้อย คนแรกนะครับ จะได้รับ Gift Voucher Lotus นะครับมูลค่า สามร้อย บาทนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะทันกันหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะเลย สามร้อย คนไปแล้วล่ะในช่วงนี้นะครับผม สรุปสุดท้ายนะเขาบอกว่าผู้ที่สนใจนะครับใช้บริการสินเชื่อ ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยตัวนี้นะครับ เพียงคลิกสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Wallet at Post นะครับผม หรือทางสื่อต่างๆนะครับในช่องทางออนไลน์ทั้งของไปรษณีย์ไทยและของ เอส เอ็ม อี D Bank นะครับผม รวมถึงสาขา เอส เอ็ม อี D Bank นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ หรือหากว่าเรามีคำถามเพิ่มเติมหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถโทรสอบถามเขาได้ที่ call center นะครับ โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด ครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะในการเสริมสภาพคล่องนะครับของกลุ่มผู้ชมนะฮะที่ต้องการใช้บริการด้านนี้นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายด้านนี้อยู่แล้วนะครับผม ก่อนจากกันนะช่วยกดติดตามหรือช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปสินเชื่อแล้วก็พวกคลิปการเงินต่างๆนะครับผม ทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์นะครับผม พบกับเราได้ใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ